อ่ะพ่อ วันนี้บินตรงมาไลฟ์สดที่นี่เลย
ใช่ครับบินตรงมาเพื่องานนี้โดยตรงครับ
เออมันหายากมากเลยสำหรับคิวเราตอนนี้
ใช่ครับ เหนื่อยแต่ว่าต้องสู้ครับ
โอ้ <laughs> เมื่อคืนเล่นที่ไหนพอ
เมื่อคืนนี้เล่นอยู่ที่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
อืม แล้วก็เลยบินจากอุบล
บินจากอุบลนั่งเครื่องจากอุบลมากทม
อืม
แล้วบินกทมกลับไปลงขอนแก่นแล้วก็จะประชุมกับลูกทีม2 ทุ่มตัว
อ่า
อืม
ประชุมรถแห่สาวน้อยแพงทีมงานยังไม่ประชุมสักครั้งเลย
อ่า อ่
อืม
มีแต่คุยกันแบบ
า อืม
ยังไม่ได้คุยเป็นเรื่องเป็นราว
เป็นกลุ่มใช่ครับวันนี้ขอคุยแบบอย่างทางการก็คือรถแห่สาวน้อยทั้งสองคันเจอกันที่อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม อืม มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของรถแห่มัน
ตอนนี้รถแห่ก็เริ่ม fever แล้วฮะ
ประสบความสำเร็จขึ้นอ่าหรือ
งานกำลังบูมมากเลย
อืม
อืม
ครับรถแห่หลังจากที่เราก็ คิดว่ามันมีงานอยู่แล้วอ่ะก็เลยเราก็เลยแบบไม่ได้โปรโมทเท่าไหร่โดยปกติแล้วเราเมื่อกี้เราก็
อืม
เน้นไปทางเสด็จแบน
อืม
แล้วก็ทางด้านไปรายการต่างๆเมื่อกี้แล้วก็มาพี่แมนมณีวัน
อืม อืม
แล้วก็ กลับมาโปรโมท รถแห่
อืม
พอเรากลับมาโปรโมทอีกงานบึ้ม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 แบบ
อืม อืมอืมอืม
ทุก
งานก็เยอะรับไม่ไหวเลย
แทบทุกวันครับแต่ว่าวันว่างก็ยังมีอยู่หรือเพราะว่ามันรถแห่มันเล่นได้3กะ
อ่า อ่า
อ๋อ
กลางเช้ากลางวันเย็น
อ่า
อ๋อ
ครับ
ต่อ
มันไม่เหมือนหมอลำใหญ่หมอลำใหญ่สาวน้อยเงี้ย
กลางคืน
อืม
วันหนึ่งมันก็เล่นได้แค่
อย่างเดียว ได้ทีเดียว
งานเดียวอืมอ่ะพออย่างพี่แมนคิวตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครั้งเดียว ครับ พี่แมนคิวตัวนี้เจ้าภาพก็ทักถามมาเรื่อย
อืม
นะครับแล้วก็จะมีเปิด คอนเสิร์ตโปรเจกต์ใหม่นี้วันที่27นี้ครับเปิดโปรเจกต์ใหม่ขออนุญาต
อืม
เปิดโปรเจกต์ใหม่อยู่ที่นวนคร
อ่า
ครับ25ปล่อยซิงเกิลใหม่ครับ
อ๋อก็คือแสดงว่างานนวนครก็คือจะได้ฟังที่แรกหรือ
เพลงใหม่ที่แรกเลยครับ
อ๋อ
ถือว่าเปิด ซิงเกิลเลยครับ
อ่า
คนเมาก็มีหัวใจครับผลงานเพลงใหม่หลังจากที่พี่แม่นรอเพลงมาหลาย
อ่า
หลายมือนะครับเป็นเดือนนะครับถึงได้ผลงานเพลงนี้ครับคนเมาก็มีหัวใจครับที่
อ่า
YouTube ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ9 โมงเช้า
จริง
แล้วก็ได้รับนะครับได้รับเกียรติจากศิลปินโมศิลปินพี่เพชรสารัตน์
อ่า
มาร่วมเล่น MV
อ่า
ครับคนเมาก็มีหัวใจครับมันต้องพี่เพชรเท่านั้นอ่ะ
ขาดไม่ได้เลยเนาะพี่เพชรเนี่ย ขาดไม่ได้นะ
ดีที่แกตอบรับไง
อ่า
มันขายไม่ได้อ่ะมันไม่รู้ว่าจะเอาใครเป็นพระเอก
อ่า
MV อ่ะเลยว่าพี่เพชรบอกผมมองไม่เห็นใครเลยตอนนี้เล่น
อ่า อ่า
MV เพลงนี้
อ่า
ต้องเป็นพี่เพชรแกก็ตอบรับ
อ่า
อืม
แล้วนอกจากพี่เพชรเห็นมีครูเบียร์ในเงิน
ครับ แล้วก็มีครูเบียร์
อืม
กับเนเงินด้วยครับคนดังทางด้านโซเชียล
อืม
TikTok
อ่า
แล้วก็หลายๆแพลตฟอร์ม ครับ อุ๋งอิงเล่นไหมล่ะ
อ่ะฮะ
แน
เฮ
่
เออ้
ขาดไม่ได้อยู่แล้วแต่ยังไม่พูดให้นางฟัง
้ อ่า เหรอ
ใช่
ยกมืออยู่ทางนู้นยกมืออยู่ทางนู้น
นี่
<laughs> อยากเล่น
อุ๋งอิงอยากเล่นอ่ะ
<laughs> อยากเล่น
ใช่
อยาก
อ่
ยกมือเลยอันนี้ยังไม่พูดให้
เล่น
า
กันฟังยังไม่ถามกันเลย
อ่า
อ่
นะ
ยกมือ
า
ใช่ครับแต่นางก็ต้องได้เล่นอยู่แล้ว
แต่ อ่าหาเดี๋ยวหาบทหาอะไรให้ได้แน่นอน
ใช่ครับ
อืม
ตามความเหมาะสม
อืม
ของแต่แน
เอาเป็นน้องก็ได้บอกบทแล้วบอกบทแล้ว
่ น้องพี่
<laughs>
เออ
เบียร์
อ่า
เอ อ
แล้วในรอบนี้แนวเพลงของพี่แอนเป็นยังไงบ้าง
โอ้ผมว่าเป็นแนวเพลงที่ตลาดต้องการ
อืม
เป็นเพลงที่แบบว่าไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะสายหมอลำ
อืม
หรือสายอีสานอย่างเดียวฟังได้หลายจังหวัด
อืม อืม
คือกลุ่มก้อนของมวลชน ภาคทุกภาคอ่ะ
อืม
ฟังได้เพราะว่าเพลงนี้คือเป็นเพลงที่ลูกทุ่งอีสานลูกทุ่งหมอลูกทุ่งอินดี้ลูกทุ่งเพื่อชีวิต
อืม
รวม อยู่ในผลงานเพลงนี้เลย
อืม
คนเมากะมีหัวใจครับผมว่าเพลงนี้น่าจะโดนใจสลับ เอาที่ว่า เหมือนไปนั่งอยู่ในใจคนเมาอ่ะเหมือนไปนั่งอยู่ในใจคนที่รู้สึกว่ากำลังอกหัก
อ่า อ่า
อืม
คิดว่าปล่อยหนึ่งวันล้านวิวได้ไหมพ่อ
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ FC แต่ผมคิดว่า ยังไงก็ขอพลังจากแฟนๆให้ช่วยกัน
อ่า
มันตอบยังไม่ได้ครับว่า1วัน1ล้าน1วัน5 แสน1 วัน 2 ล้าน
<laughs> อ่าอ่าอ่า
มันก็ตอบไม่ได้
อ่า
ขึ้นอยู่กับ FC
อ่า
นะครับขึ้นอยู่น้ำพลังแฟนๆที่จะ แช่เชื่อซอยพีแมนซึ่งถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่เปิดพุทธศักราชแห่งปีเลยครับ
อ่า อ่า
ผลงานเพลงนี้ทุ่มทุนสร้างอำนวยการผลิตโดย นะครับผมแล้วก็มีความตั้งใจครับกับท่านทนายเอโปรดิวเซอร์ นะครับคิดว่าเพลงนี้หลังจากที่เราเลือกเพลงคัดสรรเพลงคัดเฟ้นเพลงจนมาเป็นเพลงนี้แล้วคาดว่าเพลงนี้ คือ น่าจะเป็นหนึ่งในเพลงมหาชน ครับแล้วก็ สามารถท่านนำไปร้องนำไปแสดงได้เลย
อืม
อืม
แต่เขายกให้เราจริงๆนะสาวน้อยในเรื่องของโซเชียล เรารู้สึกยังไงบ้างที่เป็นแบบหมอลำที่แบบเก่งในด้านของโซเชียล
ก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกคำติชมและสำหรับทุกคำแนะนำนะครับเราก็มันหยุดไม่ได้ถึงจะดีขนาดไหนเราก็ต้อง
ในสมัยนี้ อืม
พัฒนาไป
พัฒนา
อืม
ไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าอันดับหนึ่งเรื่องอะไรมัน ไม่รู้อ่ะเราทำไปของเราเรื่อยขอให้แฟนๆได้ประทับใจ
อืมอืม อืม
ขอให้แฟนๆได้บันเทิงมีความ
อืม
หัวเราะมีความคลายเครียดมีความสนุกหรรษา
อืม อืม
ในการรับชมคลิปในการรับชมผลงานในการรับฟัง
อืม
ผลงานเพลงของเราจากค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ
อืม คนเรียกเราว่าหมอลำโซเชียลก็คือในหลังจากในกรณีที่แบบ เราไม่ได้ค่าตัวไม่ได้ค่าจ้างวงอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นวงใหญ่ที่โซเชียลค่อนข้างบูม เราออกมาโพสต์มันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ
อ๋อ
อ๋อมันก็เลย
เกี่ยวกับเรื่องที
ใช่เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้
่
เรื่องเงินที่
เรื่องเงินที่เจ้าภาพ
ยมัน
ไม่ได้
ติด
บางวงเขา
อืม
ค่าจ้าง
ก็เลยมองว่าเหมือนแบบเขาเป็นวงที่ไม่มีชื่อเสียงเขาไม่มีพอที่แบบเออจะกล้าทวงอะไรอย่างเงี้ยพ่อรู้สึกยังไงบ้าง
มันก็ทวงอยู่นะหลายๆวงก็ทวงแต่ว่า มันก็ไม่รู้แล้วแต่จังหวะอันนี้ขนาดของเรายังไม่ได้ก็เหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้เฉพาะเจาะจงเหมือนวันนั้น
อืม อืม
วันนั้นก็คือ คือมันเลื่อนมาหลายครั้งแล้ว
อืมอืม
เหตุผลคือนัดแล้วนัดอีกนัดแล้วนัดอีก
อืมอืม
อืม
จนซ้อรายงานว่าโอเคอะนัดแล้วมันไม่ได้สัก
จากที่
มีแต่เลื่อนไม่ได้สักทีก็เลยอ่ะมันก็ต้องถึงมือผมไง
เออ อืม เออ
อ่า
ถ้าถึงมือผมแล้วมันคิดว่ามันจะถ้าเจ้าภาพไม่จ่ายก็อยู่ยากนะ
อืม
อ่า
ครับแล้วเงินมันก็ มันเป็นงานส่วนรวมด้วย
อืม
อืม
ถ้ามันต้องมีคนรับผิดชอบอ่ะ
เพราะเราต้อง support ลูกน้องต่างๆใดๆ
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ตั้ง200กว่าชีวิตเนาะ
อีกอืม อืม
ครับแต่ เราต้อง support ลูกทีม
อืม
อืม
เราจ่ายลูกทีมไปแล้ว
อืม
นะครับแต่มันก็มีบางงานเหมือนปีที่แล้วอ่ะ ผมขอลูกทีมไว้ เดี๋ยวถ้าได้ตังค์จากเจ้าภาพค่อยมาจ่ายกันงานนี้ถือว่าหัวหน้าขอ
อ๋อ อืมอืม
เพราะว่าผมไม่ได้ไปงานด้วยอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ที่ไปฟ้องอยู่โนนอะไร
อืม
เราก็ชนะคดีไป
เออ
ก็เราบอกแล้วเราไม่ได้ไปเบียดเบียนเราไม่ได้เรามีอาชีพ
อืม
อืม
ก็คือศิลปินเราไม่ได้ไปคดโกงเราไม่ได้
อ่าอืม
อืม
เราก็ทำหน้าที่ของศิลปินเรา
มันรู้สึกท้อไหมพอแบบเราเต็มที่บางทีแบบในเรื่องของร้องเรียนเสียงดังบ้างฝนฟ้าอากาศบ้างใดๆแต่แบบพอ
เหนื่อยแต่มันก็ถอยไม่ได้
อืม
อืม
พูดถึงท้อไหมมันไม่มีสิทธิ์ท้อนะ
อืม
มันมาถึงทุกวันนี้แล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะท้อ
อืม
มันเหมือนเขาสร้างเรามาแล้วเราก็ต้อง
อืม
สิ่งไหนที่มันดูแล้วไม่ราบรื่นเนี่ยเราก็แก้ปัญหาไปทีละเปาะทีละเปาะไป
อืม
ครับ
มันมีกี่เจ้าพอนะตอนนี้มันหมดยัง
ตอนนี้มีอยู่ 2-3 เจ้าอยู่ครับเจ้าหนึ่ง
เออ
200,000 ก็มี
เคลื่อนไหวไหมเออเริ่ม
อ๋อ
ครับ
มีการเคลื่อนไหวให้เราบ้างไหม
หลังจากเห็นผมโพสต์ก็ทักมาอยู่ครับ
อืม
ทักมาอยู่แต่ว่าผมก็ ถือว่าที่ผ่านมาก็ให้โอกาสกันมากอยู่นะ
เออ
อ่า
แต่ว่าให้โอกาสกันไปก่อนแต่ถ้ามันก็ควรจะอยู่ยากอะ
เออ อะอะไรอะไรคือแบบต้องสุดจริงๆเราถึงตัดสินใจที่จะแบบโพสต์โพสต์
ส่วนจริงก็คือ เลื่อนแล้วเลื่อนอีก
อืมอืม
นัดแล้วนัดอีก
อืม
คุณนัดกับผมเองวันนั้นวันนี้วันนี้วันนั้น
อืมอืม
สรุปแล้วมันก็ไม่ใช่แต่
อืม
อืม
ให้โอกาสอยู่นะบางครั้งคือถามว่าไม่ใช่ว่าเราไปเล่นไม่มีคนดูเหรอแล้วเก็บตังค์ไม่ได้ไม่ใช่ครับบางที่
อืม อืม
อืม
ว่านี่คือเราไปเล่นที่ร้านแล้วแ
อืม
อืม
ต่โบรกเกอร์บางคน เอาเงิน
ไปใช่
ไป
รับเงินจากร้านแล้ว
อ่าแล้วไม่มาจ่ายเรา
อืม
ใช่
อืม
อืม
เราก็เป็นนิสัยแบบนี้
อืม
เล่นจบแสดงเสร็จเราก็ไม่ได้ถามหาค่าตัว
อืม
เราก็ไปเลยไปงาน
อ๋อ
อืม
อื่นต่อไปต่อไปแล้วมันกลายเป็นพอก2งาน 3งาน
อ่าอ่า อืม
คืออย่างนี้แต่ละรอบเรามีการเก็บค่ามาจำครึ่งหนึ่งก่อนไหมพ่อหรือคือแบบเรา
อืมเหมือนจะแบบเปลี่ยนวิธีการเก็บเงิน
อ่า
ผม
ไหมขอสักครึ่งหนึ่งก่อนหรือว่ายังไง
มีปรึกษากับซอไหม
คงน่าจะมีการเปลี่ยนขึ้นมา
อือฮึ
อืม
เปลี่ยนวิธีการขึ้นมานิดนึงอาจจะเก็บค่ามัดจำเพิ่มเยอะกว่าเดิม
อ
อ๋อธรรมดาคือเก็บครึ่งหนึ่งอยู่แล้ว
ื ม 50 เป็น70 อะไรอย่างนี้
ปกติก็มัดจำศิลปินเนาะมันก็แค่
30
30
อ่
30%
อ๋อก็จะ
า
ครับ
เพิ่มขึ้นมา
อืมอ่า
20-30%
อ่
อืมอืม
อย่างเงี้ย
า
อืมอืม
ต่อจากนี้ก็น่าจะครึ่งต่อครึ่งเงี้ย
อ่
อ่า
ถึงวันงานก็ครึ่ง
า
อืม
นึงเงี้ย
อ่า
อืม
หรือโอนก่อน
โอนก่อนขึ้น
70% อย่างเงี้ย
อ่า
อ่า อ่า
ครับแต่ค่ายใหญ่ๆก็ต้องจ่ายก่อนนะ
อืม
ถ้าเป็นค่ายใหญ่ๆทำ
อืม
อืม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 
ครับ
อย่างในกรณีบางอันที่เราโพสต์ไปหลายวงก็มาบอกว่าเออคนเดียวกันเลย ยังไม่ได้ <laughs> โดนกันเยอะเลยอยากจะฝากแบบเออบอกอะไรสำหรับคนที่เป็นแบบ
แสดงคนเดียวกันก็มีเยอะใช่ไหม
โบรกเกอร์บ้าง เออใช่ไหม
ครับ
<laughs> คน
ก็ถือว่ามันถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ในอาชีพนี้แล้วนะครับผมว่ามันซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานครับ
อืม
อืม
ผมว่าคุณอยู่ยาก
อืม
นอกจากคุณแบบทำแบบนี้แล้วคุณแบบไม่ยึดอาชีพแบบนี้แล้ว ก็คือทำแบบนี้ก็แบบเหมือน แบบหลอกศิลปินไปแล้วก็แบบไม่เข้าวงการนี้แล้วเนี่ย
อืม อืม
ยอมแต่ว่าคุณยังอยู่ในวงการนี้อยู่ผมว่าคุณเลิกเถอะ
อืม
พฤติกรรมแบบนี้
อืม
ถ้ามีไม่มีก็พูดคุยกันดีกว่าหรือไม่ต้องรับ
อืม
อ
อื
ื
ม
ม
สงสารศิลปิน
หรือถ้าได้มาเราควรเอามาจ่ายเราเออเพราะเราก็ต้องใช้เหมือนกัน
เขาไปแสดง ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ศิลปินเนาะอย่างสาวน้อยเพชรแพงอย่างมีคอนเสิร์ตหรือวงอะไรเงี้ยไปก็ไปหลาย
อืม อืม
อย่างมีคอนเสิร์ตก็ไป 50-60ชีวิต
มันหลายชีวิตเนาะ อืม
ครับแล้วกว่าจะเล่นเสร็จแสดงเสร็จแล้วก็โอ้กว่าสิได้เงินเพิ่นเนาะครับแต่ท่าน ก็นำเงิน
ไปใช้อะไรไม่รู้
ไปใช้เลยมันก็แล้วเราล่ะเล่นกว่าจะ
อืม
เออ
จบ
เหนื่อยเราเหนื่อยเราเล่นแล้วกี่หลายชีวิตเนาะพ่อเนาะ
เพราะอย่างโพสต์นั้นมองว่ามันรุนแรงไปไหมที่เหมือนแบบแช่งเหมือนให้
ใช่ครับ
ลดความหรือ
โอ้อันนั้นมันรุนแรงไปมันรุนแรงไปครับมันเหมือนความหัวใจความเป็นคนคุณคงไม่มีมั้งหรือคุณได้รับข่าวสารมาจากไหนข้อมูลมาจากไหนแล้วก็มาโพสต์ขอให้ลดความ
อืม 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 อืม
ตายโอ้โหอย่างนั้นโอ้โห
อืม
คุณเอา
ต้องขนาดนี้เลย
ใช่เฮ้ยเราไปทำอะไรให้ถึงขนาดนี้
อืมอืม
อืม
เราไปเล่นไม่ได้ตังค์ไม่พอ
เออโดนแช่งอีก
อืมยังมาโดนแช่งอีกมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องเจอแล้วพ่อเนาะ
ใช่ ใช่แต่เราคิดว่าเราทำดีเราคิดดีทำดีสิ่งไหนที่คนไม่คิดดีกับเราเดี๋ยวมันก็ย้อนไปหาเขาเอง
อ
อ๋อ
ื ม
เราไม่ได้ไปแช่งเขานะแต่ว่าคือเดี๋ยวมันก็กลับไปหาเขาเอง
อืม อืม
มันก็เป็นอย่างนั้นบุญบาป
อืม อ่ะผลเพลงน้องโซเฟีย กี่ยอดละ
ถือว่ามาดีครับเพราะว่าน้องก็คือถ้าอยู่กับวงน้องก็ยังมีฐานเสียงที่แน่นแต่นี้น้องก็ไป
อืม
อืม
โรงเรียนแต่ว่าเข้าใจ
อืมอืม
อืม
น้องอยู่ว่าน้องยังเด็ก
อืม
ได้แค่นี้ก็สุดยอดมากแล้ว
อืม
แล้วก็เวลายังมีอีกเยอะ
อืม
ครับ 1วัน400,000วิวแล้วก็ติด 1ติด4มาแรง
อืม อืม
อ่ะสี่มาแรง
อ่า
ติด4มันสูงสุดก็คือ4มาแรงก็ถือว่า
อืม
อ่า
ต้องขอบคุณพลังสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ FC พี่อุ๋งอิ๋งที่ช่วยผลักดันช่วย
อืม อืม
FC สาวน้อยแพงทุกๆคน
อืม
ถือว่าก็คือ น้องก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวสาวน้อย
อืม
มันก็ไม่ธรรมดาอยู่นะ1วัน400,000 วิว
อ่าเยอะเยอะเยอะ
เยอะมากเยอะ
เยอะอยู่นะครับ
อืม
มาก
เปรียบถึงศิลปินทั่วไป
อืม
อ่า
ครับอย่างน้องมาถึงจุดนี้ก็ ถือว่ามาเร็วอยู่
มันคิดหนักไหมในการที่เราจะปั้นศิลปินหรือให้เพลงศิลปินแต่ละคนในการที่จะร้องเพราะค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงอืม
คิดหนักครับ เหมือนเราแบกความหวังของแต่ละคนไว้
อืม
อืม
เหนื่อยเยอะครับอย่างพี่แมนต้องกดดันเหมือนกัน
อืม
เหมือนเราเอาเป้าหมายคือทำยังไงให้พี่แมนกลับมาดัง
อืม
อืม
ถ้าพี่แมนดังก็ ปกติเท่าทุนของพี่แมนว่าพี่แมนดังอยู่แล้ว
อืม
อ่า
อืมอืม
แต่ถ้าไม่ดัง เราก็ต้อง
โดนอีก
ก็ต้องแบบเหมือนมีเพชรอยู่ในมือแล้วแต่ทำไม่ได้อะไร
อ่าทำไมทำไม่ด
ทำไมไม่ทำไม่ดีเออ
ใช่ครับไม่งั้นก็คือนานขนาดนี้ก็เลยนานก็คือในการคัดเฟ้นคัดเลือกเพลง
อืม อืม อ่ะให้พ่อฝากเพลงพี่แมนหน่อย
ฝากไว้ด้วยครับ25นี่ครับ9โมงเช้า คนเมากะมีหัวใจครับ
อืม
อืม
แล้วก็ถ่ายทำ MV โดยทีมโปรดักชั่นน้ำเพชรสตูดิโอครับแล้วก็ทีมงานนะครับถ่ายวันที่ 18ครับ
อ่า
นักแสดง MV นำโดยพี่เพชรสารัตน์แล้วก็ครูเบียร์แล้วก็คุณเนเงินแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อ่า
พออาจจะมีพ่อโจนิดนึง
อ่า
เข้าไป
เออ
<laughs> แล้วก็ได้ฟังที่แรกที่ไหน
ได้ฟัง 25 นะครับ
ได้ฟัง
ที่ YouTube ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ใน YouTube อ่า แต่โชว์สดวันไหนพอโชว์สด
โชว์สดขึ้นเวทีเปิดปฐมฤกษ์เปิดซิงเกิลนะครับวันที่ 27 บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยทีมงานป๋าช่วยประมวลเป็นคนจ้าง
เออ อ่า อ่
อ่าป่าช่ว
พี่แมนมณีวัน
าอ่า
ย
ครับเจอกันที่ข้างปั๊มปตท.นวนครครับ
อ่า
อ่า โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ